ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่สวนผลไม้นะครับ สวนทุเรียนสระแก้วนะครับ สระแก้วก็มีทุเรียนนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสวนก็แล้วกันเนาะโอ้กลิ่น เตะจมูกนะครับตอนนี้ อ้าวสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับลุง
ชื่อนายสงัดมีสันเทียครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อ <laughs> ไม่มีชื่อเล่นนะครับ
ลุงเรียกลุงเนาะ
ครับผม
ครับลุงสงัดนะครับอายุเท่าไหร่ละครับนี่
ตอนนี้อายุ61 ปีแล้วครับ
61 ปี ที่นี่บ้านอะไรครับนี่
บ้านใหม่ปากดงครับ
บ้านใหม่ปากดงตำบลหนองหว้า
ครับผม
อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว
ครับผม
ผมได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วแบบสวนทุเรียนบ้านใหม่ปากดงแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน <laughs> ดั้งเดิมนี่เป็นคนที่ไหนครับลุง
อ๋อจริงๆแล้วเกิดที่โคราชนะครับแต่ไปอยู่เมืองจันทร์นานอยู่ตั้งแต่ 2524
ไปทำอะไรอยู่ที่จันทร์ครับ
ก็ที่แรกก็ไปบวชก่อนไปเรียนหนังสือศึกมาแล้วก็
อืม อืม
มามีคนมีแฟนเป็นชาวสวน แล้วเราก็เลยทำสวนนี่แหละสวนทุเรียนสวนมังคุด
อืม อืม
สวนเงาะครับ
เมืองจันทร์ก็เมืองผลไม้อะเนาะ
ครับผม
ก็เลยได้วิชามา
ครับ
ก็เลยมาลงหลักปักฐานที่นี่เป็นที่ซื้อหรือที่ดั้งเดิมครับตรงนี้
ซื้อครับซื้อ
ซื้อกี่ไร่ครับอยู่นี่
ตอนนี้รวมๆแล้วมันทั้งหมดมัน11 ไร่ครับ
11 ไร่ แล้วไปยังไงมายังไงครับเริ่มแรกนี่มาปลูกอะไรครับตรงนี้
อ๋อที่แรกเลยไป
อาชีพแรกเลย
ทำไร่มะละกอครับมะละกอฮอลแลนด์
มะละกอฮอลแลนด์ตอนนั้นก็ราคาดี
ครับผม ดีครับดี
ร่ำรวยเงินล้าน
โอ้
<laughs>
ยังไงมันก็มันดียังไงมันก็สู้ไอ้
อืม อืม
อย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะอย่างนี้หนึ่งน้ำหนักตอนนี้ราคามันก็ดี
อืม
สมัยก่อนทำอยู่เมืองจันทร์เนี่ยลูกสวยๆอย่างนี้โลนึงก็ไม่เกิน15-20
อืม อืม
บาทลงกล่องแต่ตอนนี้ก็
อืม
เราขายอยู่ในสวนตอนนี้ก็โล130
ทำส่งนอกเลยครับหรือขายให้คนไทยเราเนี่ย
โดยมากถ้าลูกสวยๆอย่างนี้นะครับ
อืม
พวกนี้ จะไปนอกหมดครับ
อืมเนี่ยนะโอ้โห
เบอร์ นี่จะไปนอกหมดเลย
เกรดจีนเลยนะแบบเนี้ย
ครับครับพวกนี้ไปหมด
ถ้าขายในไทยเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับลุงนี่ลูกเนี่ย
น้ำหนักเลย
<laughs> ประมาณกิโลเนี่ย
ถ้า ลูกนี่ถ้านั่นก็จะ
อืม
อยู่ประมาณ5 โลกว่าครับประมาณ 5
อืม โลละ
โลละตอนนี้ตลาดเขาก็ถ้าตลาดส่งก็
100ขึ้น
ครับ โทรไปหา
ก็ไม่ต่ำกว่า500ลูกนี้
ครับโทรไปหาลูกสาวลูกสาวก็ว่าตอนนี้ก็ยัง100
อ๋อ
กว่าอยู่เพราะลูกสาวก็ยังทำสวนอยู่จันทร์
อืม อืม
สองคน
อ่ะเดี๋ยวที่สวนนี้มีอะไรบ้างครับลุงปลูกอะไรไว้บ้าง
อ๋อปลูกแล้วก็มี ทุเรียนแล้วก็สละพันธุ์เนินวง แล้วก็ลูกผสมก็มีโกโก้ครับแล้วก็มีพวกกล้วยพวกอะไรพวกเนี้ยเป็นสวนลูกผสม
อืม อืม ที่โกโก้ปลูกไปนี่มันก็ทุเรียนนี่ก็เต็มพื้นที่เลยใช่ไหมครับตอนแรกนี่
ครับครับที่แรกเต็มพื้นที่ตอนนี้มันก็มีตายมีอะไรมั่ง
ทีนี้ก็ ตายมั่งอะไรมั่ง
ครับมันก็เลย
มันก็ถือว่าปลูกยากปราบเซียนเนาะ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวทีนี้อยากจะขอความรู้ จากลุงสงัดเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดินไปทางนี้เดี๋ยวไปดูไอ้ที่เราปลูกใหม่นะแล้ว
อืม อันไหนทุเรียน
ครับทุเรียนที่เรา
อืม
ว่าถ้าเรามาดูต้นใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าการทำโคนการจะปลูกจะอะไรเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเราต้องไปดูที่ปลูกใหม่ๆอ่ะ
อืม อ๋อ อ่ะ อ๋อมีใช่ไหมครับ
หลัง มีอยู่หลังบ้านนก
อ้าวไปเดี๋ยวไปดูสูตรเคล็ดลับการปลูกทุเรียนกันเลย ทีนี้มาดูเคล็ดลับ วิชาปลูกทุเรียนยังไง ให้ยังไงให้มันไม่ตายก่อนเอา <laughs> อย่าเพิ่งว่าปลูกแล้วได้กินลูกเลยนะครับ ถ้าไม่ฝีมือจริงนี่ไม่ได้กินลูกแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรเคล็ดลับวิชาการปลูกทุเรียน ยังไงให้มันโตให้มันไม่ตาย นะครับ เอายังไงครับลุง
ต้องทำดินครับ
อืม
คือทำดินให้มันสูงนะ
อืม
สมมติว่าถ้าเรามีทุนหน่อยแล้วก็เอาแมคโครครับขุดแมคโครเนี่ยขุดกว้างๆเลย
อืม
ขุดแล้วเราก็ให้เขาขึ้นโคนอ่ะขึ้นโพนนิดๆครับขึ้นโพนนิดๆแล้วเราถึงค่อยฝังทุเรียนลงไปแต่เราก็ไม่ต้องฝังลึกนะฝังพอมิดถุงไอ้ที่เขาไอ้
อืม
เพาะชำมาครับ
อืม
ฝังพอมิดถุงที่เพาะเขาเพาะชำมา
มาถึงเราก็วาง
ครับ
เราก็เอาดินตรงเนี้ยเขี่ยกบเฉยๆเราต้องปรุงดินผสมดินอะไรไหมครับ
ครับผมครับผม ไม่นะถ้าลุงปลูก
เนอะ ปุ๋ยคอกอะไรไม่ต้องเลย
ครับ
อืม
ถ้านั่นหน่อยแล้วก็จะใส่ไอ้พวกไอ้สตาร์เกิลจีหรืออะไรก็ได้นะรองก้นหลุม
อืมอืมอืม
หนึ่งการเสี้ยนปวกการปวกการแมลงอะไรที่มันจะเข้าไปกัดกินราก
อืม
บ้านเราหนึ่งมดคันไฟมันเยอะ
อืม
เราต้องใส่ยาพวกนี้ลงไปด้วยได้ก็ดี
อืม
แต่ว่าที่ลุงปลูกที่แรกลุงก็ไม่ได้ใส่อะไร <laughs> มาถึงหลังนี่เราก็มาปรับปรุง
อืม อืม
ถ้านั้นก็ถ้าจะดูอีกภาพหนึ่งต้องไปดูของพญาช่างนั่นก็ลุงก็ไปทำให้ทุกอย่างกัน
อืม
ทั้งปลูกทั้งวางดินวางแป๊บอะไรทำสปริงเกอร์อะไรให้ทุกอย่าง
อืม แสดงว่าเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียน
ครับก็
และผลไม้
คือไปทำให้เขาหมด
อืม
ถ้าคนไหนเขา
อืม
ไม่เข้าใจเราก็ไปทำให้
แล้วการรดน้ำนี่ยังไงครับลุง
รดน้ำก็เนี่ยจะเป็นหัวสปริงเกอร์
ฮะ อ๋อ หัวพุ่งไปอย่างนี้
ครับครับอันนี้ถ้าทุเรียนเล็ก
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าหัวงูเห่าเราก็จะให้มันโดนน้ำซีกเดียว
อืม อืม
ถ้าทุเรียนใหญ่เราก็จะใส่สปริงเกอร์ให้มัน
อ๋อ
เปรี้ยงให้กระจาย
ต้องให้รอบทรงพุ่ม
ครับผม
แล้วโรคประจำตัว ของทุเรียนนี่มีอะไรครับหลักๆเลยเนี่ย
หนึ่งราสีชมพู ที่จะเข้าตามต้นนะ
อืม อืม
ครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ย
อืม
กินใบอ่อนแล้วก็หนอนเจาะลำต้น
อืม
ครับบ้านเราหนอนเยอะหนอนเจาะลำต้น ครับต้อง
ถ้าพวกลานี่ใช้ยาตัวไหนครับลุง
ราก็จะใช่ถ้าเป็นราสีชมพูที่มันขึ้นตามดินหรือว่าเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเราก็จะใช้พวกเมตาเล็กซิน
อืม อืมเมตาเล็กซิน
ครับถ้าเป็นทางใบเราก็จะใช้พวกคาเบนไดซิม
อืม
ใช่อันหนึ่งใช้ทางดินอันหนึ่งใช้ทางใบ สำหรับยาฆ่าแมลงเราก็ใช้พวกนี้อะบาเมกตินแล้วก็ ไซเปอร์แหละ
อืม
ไซเปอร์35เราแหละ
อืม
สำหรับอาหารเสริมเราก็ใช้ทั่วไป
แล้วทุเรียนนี่มันกี่ปีมันถึงจะออกดอกครับ <laughs> ออกลูก
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยบางที2-3ปี4 ปีก็ออกแต่ว่าจะให้เราเอาผลผลิตจริงๆมันต้อง5
อืม
ปีขึ้นไป
อืม
ครับถ้าเราเอาเร็วต้นมันก็จะโทรมมันก็จะตายเร็ว
มันต้องราดสารอะไรไหมหรือถึงเวลาก็ออกเลย
ไม่ ครับ
สระแก้วเรานี่ผลผลิตกับทางจันทร์นี่มันต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างนะ
คุณภาพ
ไม่ต่าง
ออกเหมือนกัน
ครับออก
ได้ลูกเหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
อ่า
สำหรับคุณภาพรสชาติเนี่ยมันก็อยู่ที่เราจะเลี้ยงไว้ทุเรียนให้แก่อ่อนแบบไหน
อื ม
แต่ถ้าเป็นทุเรียนส่งนอกเขาก็จะตัดเปอร์เซ็นต์ต่ำแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำหมายถึงว่าเอาไม่แก่จัด
อืม อืม
แต่ของลุงต้องเอาแก่จัดเพราะขายคุณภาพ
แล้วของลุงนี่ขายให้ใครครับนี่
ก็
เพราะพ่อค้าไทยเราเลยครับ
นี่แหละคน
พ่อค้าตลาดชาวบ้านเนี่ยเราเนี่ย
<laughs> ครับในบ้านเรานี่แหละพวก
อ๋อ
หัวหน้าธกสบ้างพวกไฟฟ้าบ้างพวกหมอบ้างอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อคือ
พวกของเรามันก็ยังไม่เยอะ
อืมคือขายตามออเดอร์สั่งมาไม่ได้ขายเป็นแบบคันรถเป็นตันๆแบบนั้นไม่มี
ครับ ไม่ ก็มีมาติดต่อเหมือนกันแต่เราไม่ให้
อืม อืม อืม
คือเราก็ไว้ขายให้พี่น้องในจังหวัดเรากิน
อืม อืม
ก่อน
คือ
ครับ
คนบ้านเราต้องได้กินก่อนพูดง่าย
ครับ <laughs> นอกจากว่าเหลื
ๆอืม
อจริงๆก็คือต้องนู่นแหละลงตลาดใหญ่คือตอน
อืม ไม่เหมือนอยู่จันทร์นะคนจีนต้องได้กินของดี
ครับ <laughs> ครับ
คนไทยเอาลูกขี้เหร่ลูกร่วงลูก
ใช่
อะไรไปลูกอะไรฮะ เขาเรียกอะไรลูกอ่อนนะ
<laughs> ลูกกระป๊อกกระแป๊กคือหางทุเรียนปลายดอกสวยๆก็เขาก็ส่งนอกกันหมดนะเนาะบ้านเราก็จะได้กินพวกทุเรียนที่ว่าลูกเล็กๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืม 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 อ่ะลุงเดี๋ยวเดินไปดูต้นที่มันออกลูก
แต่ของ รุ่นนี้ไปตัดรุ่นนี้ตัวนะตอนนี้ลูกมันจะออกอยู่ได้ประมาณ เดือนนิดๆยังไม่ถึง2 เดือน
อันนี้พันธุ์อะไรครับลุง
หมอนทองเหมือนกันครับ
มีแต่หมอนทองเหรอครับในนี้
ครับ ครับมีแต่หมอนทอง มีแต่พันหมอนทองล้วนๆ
แล้วทีนี้มาพูดถึงเอาว่ารอดตายมาแล้วโตมาแล้ว การตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มอะไรอย่างเงี้ย
มัน
เราจะไว้ยังไง
เราก็ตัดไอ้พวกไอ้แขนงที่เราไม่ต้องการหรือกิ่งที่ไม่ต้องการออกกับกิ่งไหนที่มันไม่ต้องการคือเราก็ทำทรงพุ่มให้มันนะ
อืม อืม
เรียกว่าเป็นการตัดแต่งกิ่งไหนไม่สมบูรณ์หรือกิ่งไหนมันซับซ้อนกันมากเราก็จะตัดให้มันโปร่งให้อากาศมันเข้าได้ครับ
อืม ทุเรียนนี่มันออกดอกช่วงไหนครับลุง ช่วงเดือนไหน
ถ้าจริงๆนะเดี๋ยว พฤศจิกาธันวา พฤศจิกาธันวาเนี่ยครับทุเรียนเริ่มจะออกดอกแล้ว
เราต้องเตรียมความพร้อมของต้นตั้งแต่เดือนประมาณตุลา
ครับครับ
ต้องอัดน้ำอัดปุ๋ยอะไรช่วงนั้น
เราต้อง ไม่อะน้ำช่วงนั้นเราฝนยังไม่หมดเราจะไม่ให้น้ำเลย
อืม
ครับ หลังจากฝนแรกเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเราก็ยังไม่ให้น้ำ
อืม
ปุ๋ยคือปุ๋ยเนี่ยถ้านั่นเราให้ก่อนเลยให้ก่อนฝนจะหมดครับให้ก่อนฝนจะหมดเราให้8
อืม
24ไปเลย สำหรับเร่งการออกดอก
อืม อืม
พอหลังจากนั้นพอหมดฤดูปั๊บฝนจะแรงอยู่เราก็จะทิ้งน้ำไป10 วัน
อืม
แล้วเราถึงค่อยๆให้น้ำ
อืม
ให้มากทีเดียวไม่ได้เรา
ค่อยๆให้
ครับค่อยๆให้ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเราก็จะดูอาการของมันว่า ถ้าทุเรียนจะออกดอกเนี่ย ตามกิ่งพวกนี้มันจะสร้างตาดอกเขาเรียก
อืม อืม
เป็นตาปลา
อืม
เป็นไข่เป็น ไข่ปลาอะไรอะเล็กๆอ่ะ
อืม
มันจะขาวขึ้นมานะแต่เราก็อย่าอาบน้ำมันเพราะว่าถ้าเราให้น้ำมาก
ครับ
เดี๋ยวมันกลายเป็นใบเป็นแขนงอีกเราก็ให้ปกติให้น้อยๆไปก่อน
อืม เราต้องฉีดพ่น
ครับ
อะไรไหมตอนนั้น
เราก็จะให้พวกอาหารเสริมเนี่ยครับ
อืม
พ่นอาหารเสริมตามกิ่งเขาเรียกว่ายากระตุ้นการออกดอก
ยาคือเปิดตาดอก
ครับเปิด
หรือสะสม
ทีแรกอ่ะก่อนทุเรียนออกดอก เราก็จะฉีดสะสม
อืม อืม
พอทุเรียนเริ่มออกดอกเราก็กระตุ้นช่วยคือการเปิดตาดอก
อืม
ให้เขาแล้วเราก็ให้น้ำปกติ
อืม อืม
จนกว่าว่าทุเรียนเราเขาเรียกช่วงเหยียดตีนหนู
อืม
พอเหยียดตีนหนูเรารู้แล้วล่ะเป็นดอกแล้วหลังจากเราเคยให้น้ำ ครึ่งชั่วโมงเราก็จะเพิ่มไปเป็น45 นาที
อืม
ครับพอเร่งดอกให้มันโตให้มันใหญ่
อืม
ครับ ไปเรื่อยๆ ก็ให้อยู่ระดับนี้ครับจนว่า60 วันทุเรียนนี่จะบาน
อืม
หลังจากที่มันเป็นดอกออกลูกออกเป็นเหยียดตีนหนูเรารู้ว่าเป็นดอกแล้วระยะออก2 เดือนถึงบานคือ 60 วัน
อืม อืม
สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวก็หลังจากติดลูกแล้วเรารู้ว่าเป็นลูกแล้ว ก็นับไปอีก120วันคือ4 เดือน
ใช้เวลาก็ครึ่งปีเลยนะ
ครับ
กว่าจะได้ลูก
ครับ
ส่วนมากก็มาออกช่วงเดือนเนี้ยนะ
ครับ
เมษาพฤษภา
ครับ
ช่วงพายุถล่มเนี่ยนะส่วนมากเจอชาวสวนนี่
ใช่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 จะเจอครับ
พายุฤดูร้อนเนี่ยเสียหายล้มโค่น
ครับครับช่วงนี้แหละ ครับ ทั้งลูกหล่นกิ่งหักต้นล้มอะไรเนี่ยจะเป็นช่วง
อืม อืม
ปลาย ต้นเมษาเข้าพฤษภานี่แหละครับช่วงนี้แหละ
อืม อืม
ถ้าเป็นพวกถ้าเป็นพวกกระดุม สำหรับพันธุ์กระดุมก็จะเร็วกว่าเพราะอายุเขาแค่ 80 วันเขาตัดแล้ว
อืม อ๋อ อ๋ออายุจะน้อยกว่า
ครับถ้ากระดุมแต่ของเรา
ทุเรียนนี่คือ พันธุ์หมอนทองนี่คือที่สุดแล้ว
ครับหมอนทองขึ้น
ราชินีของทุเรียนแล้วใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็
<laughs>
หนักด้วย
อืมไอ้ถ้าอย่างเงี้ยมันจะโตไปอีกไหมครับนี่ลุง
โตครับโตเนี่ย
อ๋อ
มันเพิ่งเริ่มโตยัง
อืม อ๋อมันออกไม่พร้อมกัน
ครับครับออกไม่พร้อมกัน
อืม
แต่ละต้นมันออกไม่พร้อมกัน
ต้นหนึ่งนี่ไว้ได้เยอะไหมนี่ลุงหรือก็ต้องดูเอา
ก็ต้องดูเอาสำหรับต้นนี้นะถ้าว่าปีนี้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ช่วงแรกใบไม่ค่อยดีถ้าจะพูดถึงต้นนี้นะอย่างน้อยๆคือว่า
เออ
ไว้ได้ถึง60-70 ลูกน่าจะได้อยู่ประมาณ200
อืม
กว่าโล สำหรับต้นนี้ครับ
200 โลโลตีไปโลละ100ก็
ครับ
20,000
ครับ
ต้นหนึ่งก็20,000
ครับนั่นอย่าง
โดยประมาณ
งู้นถ้า
ถ้า 10ต้นก็200,000
ครับ
<laughs> แล้วอยู่นี่มีทั้งหมดกี่ต้น
ก็รอดจากตายสมบูรณ์มั่งไม่สมบูรณ์มั่งน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 100ได้มั้งครับ
อืม อืม
เพราะว่าอยู่ฝั่งนู่นก็มีแต่ฝั่งนู่นก็เพิ่งจะสอนมีลูกเป็นทุเรียนสาว
อ๋อ อืม
ครับเพิ่งจะสอนมีลูก
อืม
น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง
อืม แล้วในสวนมีอะไรบ้างนะลุง
ถ้าจะเอาสละทั้งหมดสละจะมีลูกสวยเผื่อจะจับภาพเผื่อใครสนใจจะทำสวนสละสวนสละมันทำง่าย
อืม อืม อ่า
ครับแต่เราก็ต้องเข้าใจนะ
อืม
<laughs> เราต้องเข้าใจแล้วเราอย่ากลัวหนาม
อืม
<laughs> เราต้องมันก็เป็นหลายอย่างเนาะ ต้องแต่งทางติดดอกติดอะไรนี่พวงมณี
อืม อืม
เราลองเอามาปลูกดู นี่พวงมณีเงาะพวกนี้หมอน ใบไม่ค่อยดีใบเพิ่งสมบูรณ์มันก็พวงมณีพวงมณีนั่นปลูกปีกว่าๆแล้ว
อืม อืม
ถือว่าโตใช้ได้ถ้ามันแบบนั้นน่ะเราถือว่ามันผ่าน
อืม
แต่เราจะทำสวนเราต้องสังเกตดูว่าเราปลูกแล้วหนึ่งมันรัดมันอะไร
ใบต้องเขียวเงา
ครับผม
ต้นต้องใส
ครับ นี่พวกนี้ทุเรียนสอนมีลูกปีแรกครับ
อ๋อหมอนแล้วนี่
ครับหมอนเหมือนกัน
อันนี้ต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยลุง
ต้นนี้6 ปีครับนี่ต้นนี้
6 ปีเพิ่งออกลูก
6 ครับต้นนี้6 ปีออกมาปีที่แล้วก็ออกแต่ออกน้อยปีนี้ออกมากลูกหน่อย
อืม
ครับเริ่มออก เรียนอายุ6 ปี นี่ทุเรียนใหม่เพิ่งสอนมีลูกปีหน้าก็ จะได้หลายลูกละปีหน้าอย่างน้อยๆถ้าว่าใบดีอะไรดีเราก็สามารถเลี้ยงลูกได้เป็น10 ลูกแล้วล่ะ
อืม
นี่ก็ทุเรียน6 ปีครับ ไม่ค่อยดกปีนี้มันร่วงมันติดรุ่นเดียวมันติดใบ ทุเรียนเราคุมใบไม่อยู่มันร่วง
อืม
แต่มันเหลือลูกน้อยใบมันเป็นอย่างนี้ อากาศมันร้อนด้วยบ้านเราทั้งร้อนทั้งแล้งอะไรอย่างนี้ไง
อืม
มันก็เลยนั่นมันพันเนินวง
จะได้ดูชัดๆพันเนินวง
ครับเนี่ย ครับสละ
ลักษณะจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ลักษณะ
ลักษณะลูก
นี่ครับลูกเขาจะเป็นพวงเป็นช่องี้เลยครับ
อืม
เนี่ย ลูกเขาเป็นพวง
อ๋อ ไออีกดังๆอีกอย่างหนึ่งที่คนรู้จักทั่วไปเลยนะสละอะไรอินโดอะไรเงี้ย
โอ้อินโดอ่ะพูดถึงว่าสมัยก่อนอยู่จันเนี่ยขายไม่ได้ครับ
อืม
ขายไม่ได้ก็จะขายได้มีสุมาลีและก็เนินวงครับ
อืมเออสุมาลี
ครับสุมาลี
เอ๊ะเนินวงนี่ไม่ค่อยได้ยินนะ
ดั้งเดิมเลยสละที่ขึ้นชื่อลือชาเลยเนี่ยมีอยู่พันเดียวแหละพันเนินวงครับ
เออ อืม เนี่ยนะ
ครับมีสละเนินวง
สายพันธุ์ดั้งเดิมมาจากจังหวัดไหนครับนี่จันทร์
จังหวัดจันทบุรีครับอำเภอท่าใหม่
อืม อืม
อำเภอท่าใหม่ไอ้ที่เขาเรียกพันเนินวงพันเนินวงอ่ะเพราะคนปลูกครั้งแรกอ่ะคืออยู่ในค่ายที่พระเจ้าตากสินเขาไปตั้งค่ายแล้วเขาเรียกว่าค่ายเนินวงไง
อ๋อ อืม อ๋อ
เลยเขาตั้งชื่อไอ้ค่ายนั่น
สมัย พระเจ้าตากจะเข้าตีเมืองจันทร์นะ
ครับผมคือ
ค่ายบ้านเนินวง
ครับ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยเอาชื่อไอ้
อืม
ค่ายมาตั้งเป็นพันสละพันนี่ พัน
แล้วการขยายพันธุ์ของสละนี่ทำไงฮะ
ต้องเอา
แยกหน่อ
ไม่ครับต้องเอาต้นพันธุ์ครับต้นที่ว่า
ต้องเอาต้นนะครับ
ครับเอาต้นพวกนี้แหละที่ว่ามันจะหมดอายุแล้วเนี่ยเราไปเอาต้นแล้วเราก็มาผ่าแล้วก็ชำ
หืม ต้นใหญ่ๆเนี่ยเหรอครับ
ครับผม
ฮะเอาอย่างนั้นเหรอ
ครับต้องเอาต้นพันธุ์เอาเม็ดก็ไม่ได้เอาเม็ดก็กลายพันธุ์
เออ
ต้องเอาต้นอย่างเดียว
ไอ้ที่ปลูกอยู่ในสวนของลุงนี่คือผ่าต้น
ครับ ครับ
แล้วมีไหมครับพันธุ์
พัน
<laughs> ยังพอมีอยู่ไหม
ธุ์ต้องสั่งทำครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่มีวางจำหน่ายในตลาด
เหรอ เออ
เราต้องสั่งทำเพราะหนึ่งมันเป็นไม้โตเร็ว
เออ เออสั่งลุงก็ได้ใช่ไหมครับนี่ ได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ยังไม่กล้ารับปาก
เออไม่ถ้าเขาขายเนี่ยเขาขายต้นละเท่าไหร่
สมัยก่อนนะมันแพงแต่ตอนลุงไปซื้อมาปลูกแปลงนู่นน่ะต้นละ150 บาท
อืม อืม อืมหาซื้อได้จากที่ไหนง่ายๆแหล่งง่ายๆของมันเนี่ย
ต้องสั่งทำอย่างเดียวครับสำหรับสละนี่คือไม่มีวางจำหน่ายทั่วไป
อืม เฉพาะพันธุ์นี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าพันธุ์อื่นนี่มี
ทุกสายพันธุ์ครับถ้าเป็นจำพวกสละนี่
อืม
เพราะทำจากต้น
อืม
ทำจากต้น
ผมก็นึกว่าเขาเอาเมล็ดเพาะ
ไม่ครับ
แสดงว่าที่มีขายเยอะแสดงว่าเขาเอาเม็ดเพาะ
ครับถ้าเม็ดเพาะมันจะกลายพันธุ์ได้
อ่า
ถ้าอย่างนี้มันไม่กลายพันธุ์
ไอคนซื้อเกษตรกรเอามาปลูกก็ไม่รู้เรื่อง
ครับเพราะเขาอาจจะ
อ่า
เพราะว่าคนขายกับคนซื้อบางทีเขาก็ ยังว่าเนาะมันต่างกันอย่างเราไม่โกหกกันอยู่แล้ว
อืม แล้วอันนี้ เวลามันออกดอกนี่เห็นผมเคยเห็นว่าเขาต้องเอาอะไรนะแปรงเอาเกสรมาปัดกันไหม
อ๋อ ครับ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  ผสมครับผสมเราต้องมีดอกตัวผู้
อืม
เราต้องมีดอกตัวผู้มาเช็ดอะเช็ดดอกอะครับ
อ่า
มาเช็ดดอก
ดูยังไงครับตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
มันหมดรุ่นเนาะ
ไม่ไม่ ไม่เป็นไร
มันหมดรุ่น
ครับ
น่ะต้นตัวผู้แต่มันเป็นสละไล่หนาม
อ่า อ่า
แบบพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นออกคล้ายๆละกำพอเรามาติดเนี่ย
อ่า
แต่สำหรับพันธุ์สละจริงอ่ะมันจะเป็นเม็ดเดียวเม็ดเดียวใช่ไหมต่อหนึ่งลูก
อืมครับ
แต่ถ้าเราเอาไอ้พวก ดอกสละ ดอกละกำปลาหรือว่าดอกไอ้สละไล่หนามเนี่ยพวกนี้มันจะออกเป็น2
อืม อืม
เม็ด3 เม็ดแล้วมัน
อืม
จะมีน้ำหนัก
อืมเรา ต้อง
ช่วงที่เราผสมเกสรครับผม
มันจะไม่ผสมพันธุ์ในตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่
มันต้องมีละอองเกสรจากต้น
ครับ
ต้นอื่นต้นตัวผู้อะมาผสมพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
มันถึงจะติด
ครับ
เหมือนอะไรนะไอ อะไรนะคล้ายๆไอเนี่ย เป็นพวงๆอ่ะอินทผลัม อินทผลัมก็เหมือนกันใช่ไหมลุง ต้องเอา
ไม่ <laughs> อันไออินทผลัมไม่เคยทำ
ตัวผู้มาผสม อืม อืม
ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ
อืม
เพราะไม่เคยปลูกด้วย
อืม
เห็นเขามาปลูกก็มันเป็นตัวผู้หมด
อืม แต่ไออย่างเงี้ยเนี่ยโลละเท่าไหร่ลุงเนี่ย
ตอนนี้ไม่แพงครับอย่างมากก็
อืม
25 30อะไรแล้วครับ
อ๋อโอ้ทำยากขนาดนั้นโลแค่นี้เองเหรอ
ครับ
ไหนลูกไหนที่ผมจะชิมได้เนี่ย
มันยังเปรี้ยวอยู่แล้วมั้งครับ
เหรอ
ครับ
เอามา
คิดว่ามันยังเปรี้ยว
อันนี้หน่อยนะ
ลองดูนะ
อ่าครับครับ
อาจ หัวแตกแล้วแต่ก็อาจจะเปรี้ยวอยู่
อ่า ไม่เป็นไรนี่นะ
ยังไม่ได้ใส่
ผมเห็นแล้วผมก็เปรี้ยวปาก
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานอาจจะมีหวานอมเปรี้ยวอาจจะเปรี้ยวมากกว่าหวาน
อ๋อ เดี๋ ยวผมจะลอง
<laughs>
อืม
อาจจะเปรี้ยวมากกว่าหวานนะ
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
<laughs> แล้วแต่บางคน บางคนก็ชอบอมเปรี้ยวอมหวาน
อืม เดี๋ยวนี้มันสุกหรือยังครับลุง
ถ้าว่ามันนั่นมันก็ถ้าคนเขาชอบ
มันออกตลาดได้หรือยังครับเนี่ย
ถ้ามีรุ่นนี้เยอะๆมันก็สามารถออกได้ครับแต่นี่มันหลงมา
อืม อืม
มันยังไม่ถึงอายุตัด
อืม
อายุมันน่าจะอยู่ประมาณกรกฎาครับเพราะพวกนี้อายุนาน9 เดือนเท่ากับคนท้องอ่ะ
อืม อืม อืมโอ้ 9 เดือนเลยเหรอ
ครับ9 เดือน
โลละ20 25 บาทเนี่ยนะ
ครับ9 เดือนแต่มันอาศัยว่าถ้าเราทำถึงแล้วเนี่ยมันได้ลูกทั้งปี
โอ้ ย อืมมันออกทั้งปี
ใช่ถ้าเราใส่ปุ๋ยให้น้ำพ่นยาอะไรเราบำรุงดีมันสามารถให้ลูกเราทั้งได้ทั้งแรงทั้งสายตา
โอ้ แต่ว่ามันหนามนี่สิลุง
ฮะ
มันไหวไหมล่ะ
<laughs> ต้องคนชอบ
โอ้ย
คนเขาก็จำเขาก็รู้จัก
<laughs> เขาจะมี
อื
ของแทง
ม
ครับ
ถ้าคนสนใจอยากจะสั่งจองลุงนี่ ติดต่อได้ทางไหนเนี่ยเบอร์โทรนี่
ต้องเอาเบอร์ป้า 088-711-6045 ครับผม
อีกครั้งหนึ่ง
088-711-6045
อันนั้นเบอร์แม่บ้านเนาะ
ครับป้าอ้วนป้าอ้วน
อืมอ่า
<laughs> ป้าอ้วนเขารู้จักเยอะ <laughs> เขาเป็นอสม.เขาก็มีพรรคพวกไปเรื่อยเปื่อยลุงอยู่แต่ในสวนไม่ค่อยได้ไปไหน
อืม อ่า ครับอืม
ป้าอ้วน
ก็ยังมีเงาะมีอะไรอีกหลายๆอย่างเนาะ
มีเงาะมี ครับ
วันนี้ก็
สวนผสม
มาได้ เยี่ยมชมสวนเนาะ ลุงสงัดเนาะก็ได้
ครับผม
เปิดพาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนสระแก้วนะครับ ได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับสวนนี้แห่งบ้านนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาสัมผัส บรรยากาศสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็มีทั้งสละด้วยนะครับสวนผสมผสานนะครับ มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรไหมครับลุงผู้ที่อยากจะปลูกทุเรียนเนี่ย
ก็อยากทดลองดูก็มาศึกษาได้ครับถ้าแหล่งน้ำเราพร้อม
แหล่ง
อืม
กับแหล่ง
น้ำไม่พอแหล่งน้ำไม่พอ
ครับหนึ่งแหล่งน้ำสองสภาพของดิน
อืม
ถ้าดินเราไม่เป็นที่ดินเปรี้ยวหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถปลูกได้ครับ เราต้องดูดินเราด้วย
อืม อืม
ครับ แต่สำคัญคือน้ำเป็นหัวใจหลัก
อืม
แหล่งน้ำเป็นหัวใจหลัก
อย่าให้มันขาดน้ำตาย
ครับ
โอเคโอ้ วันนี้ขอบคุณนะครับ คุณลุงสงัดนะครับมากๆนะครับที่เปิดโอกาสให้เกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนสวนผลไม้นะครับแห่งบ้านใหม่ปากดง ตำบลหนองหว้าอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ครับผม
เริ่มหน่อย
ผม
ครับฝากพี่น้องเพื่อนเพื่อนเกษตรกรเราไว้เท่านี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวคงจะได้มาเยี่ยมใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุกท่านสวัสดีครับ
มาทำอะไรเอ๊ะพ่อใหญ่
ก็มาชมสวนกัน